ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทย วันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนกันก็คือ บอกย้ำอักษรสามหมู่นั่นเองค่ะ อันนี้ทบทวนนะคะ คุณครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วเรื่องอักษรสามหมู่ วันนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้นะคะ ก็เพื่อ 1 นักเรียนสามารถจำแนกอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำได้ 2 นักเรียนต้องอ่านอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำได้ถูกต้องนะคะ 3 นักเรียนต้องตระหนักถึงการอ่านและเขียนคำอักษรสามหมู่ให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ พยัญชนะไทยของเรานะคะ ก็มีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน 44 ตัวใช่ไหมคะ ทั้ง 44 ตัวนี้เขานำมาจำแนกเป็นอักษรสามหมู่ไปดูกันเลยค่ะ พยัญชนะไทยแบ่งได้เป็น3หมู่ก็มีอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะจำไว้ค่ะ อักษรพยัญชนะไทยแบ่งออกเป็น3หมู่คืออักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ อักษรสูงนะคะ มีทั้งหมด 11 ตัว คืออะไรคะที่ครูสอนให้นักเรียนจำ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร สารมี3โสนะคะ ให้ ฉัน ศึก สา ฐาน ขวด อีกรอบหนึ่งค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึก ษา ฐาน ขวด ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการจำอักษรสูงก็คือ ผีฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึกษา ฐาน ขวด อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวนั่นเองค่ะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวคือ ไก่ จิก เด็ก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่งนะคะ มี 9 ตัวอักษรกลาง ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง นี่คืออักษรกลางนะคะ มีทั้งหมด 9 ตัว อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด 10 ตัวนะคะ อักษรต่ำจะแบ่งเป็นต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่นะคะ ต่ำเดี่ยวให้หลักการจำไว้ว่า งูใหญ่ นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดมูลีโลกนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด 10 ตัวค่ะ ต่อมาค่ะ อักษรต่ำคู่นะคะ เมื่อกี้ต่ำเดี่ยว ต่อไปเป็นต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัว ให้จำไว้ว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ เป็นอักษรต่ำคู่นะคะ มีทั้งหมด 14 ตัว หลังจากนั้นให้นักเรียนมาทำใบงานอักษรกลางใบงานที่ 6 นะคะ ดูใบงานตามนี้เลยค่ะ อักษรกลางก็ถามว่าอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน 9 ตัวใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่ 9 ไปเลยค่ะ เขียนตัวเลขไทยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่าเขียนคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางลงในลูกโป่งใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง พยัญชนะต้นคืออักษรตัวเลขนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าอักษรกลางมีอะไรบ้างทบทวนนะคะ ไก่ จิก เด็ก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง เดี๋ยวคุณครูลองทำให้เป็นตัวอย่างนะคะกอไก่เช่นคำว่าอะไรดีคะ คำว่ากัดค่ะ กอ อะ กะ กะ ดอ กัด นักเรียนดูค่ะ กอไก่เป็นอักษรกลางไหม เป็น แสดงว่าตรงนี้ถูกไหมคะ ถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ครูจะใช้กอไก่อีกก็ได้นะคะ เช่นคำว่า กอ อา กา กอไก่เป็นอักษรกลางไหมคะ เป็น เพราะฉะนั้นถูกไหมคะคำในลูกโป่ง ถูกต้องค่ะ ต่อมาครูไม่อยากใช้กอไก่แล้ว ครูอยากใช้จอจานบ้าง คำว่าอะไรดีคะ จอจาน คำว่า โจก็ได้ค่ะ โจ โอ โจ เห็นไหมคะ จอจานเป็นอักษรกลางไหม เป็น เพราะฉะนั้นถูกต้องค่ะ ที่เหลือให้นักเรียนทำเองให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งระบายสีลูกโป่งให้สวยงามนะคะ มาส่งคุณครู ระบายสีตกแต่งเลยค่ะ ทำด้วยความตั้งใจนะคะ ไม่ต้องรีบ คิดก่อนทำนะคะ หลังจากนั้นสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือเขียนชื่อนะคะ ถ้านักเรียนไม่เขียนชื่อเนี่ยครูก็ไม่รู้จะให้คะแนนใครนะคะ เขียนชื่อเลยค่ะ เด็กหญิง เด็กชายอะไร ด้านล่างนะคะ นามสกุลค่ะ เขียนนามสกุลด้วย ชั้นไหน ชั้นป.2 เลขที่เท่าไหร่เขียนไปเลยค่ะ เมื่อทำใบงานที่ 6 เรื่องอักษรกลางเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำใบงานที่ 7 ค่ะ เรื่องอักษรสูงกันบ้างนะคะ เขาถามว่าอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัว อักษรสูงมี 11 ตัว อันนี้เขาใบ้ภาพมาให้เราแล้วนะคะ ภาพแรกเป็นรูปไข่ใช่ไหมคะ เราก็เขียนไปเลยค่ะ ขอไข่ ภาพที่2เป็นรูปอะไรคะ รูปขวดใช่ไหมคะ ก็เป็นขอขวด หลังจากนั้นก็เขียนชื่อสกุลชั้นเลขที่นะคะ ที่เหลือให้นักเรียนทำเองให้เรียบร้อย พร้อมทั้งระบายสีตกแต่งให้สวยงามนั่นเองค่ะ ระบายสีได้เลย ตามที่เราชอบนะคะ ทำให้สวยงาม อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ครูเน้นย้ำ อย่าลืมเขียนชื่อ ต่อมาค่ะ เป็นใบงานที่ 8 นั่นเองค่ะ เรื่องอักษรอะไรคะ อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำมี2ชนิดก็คือต่ำเดียวกับต่ำคู่ใช่ไหมคะ ต่ำเดียวมีกี่ตัวคะ 10 ตัว ต่ำคู่มี 14 ตัว เอามาบวกกันค่ะ อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว หลังจากนั้นให้นักเรียนระบายสีนะคะ คำที่เป็นอักษรต่ำเดียว ระบายสีด้วยสีเขียวก็ได้ค่ะ หรือว่าสีเหลืองก็ได้ ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ต่างกัน เอาครูระบายต่ำเดียวนะคะ ด้วยสีเขียว แล้วก็ต่ำคู่ครูระบายด้วยสีฟ้า ต่ำเดียว นักเรียนถ้านักเรียนจำไม่ได้นะคะ ว่าอักษรต่ำเดียวมีอะไรบ้าง นักเรียนก็สามารถย้อนคลิปไปเลยค่ะ ย้อนคลิป ต่ำเดียว ต่ำเดียว เห็นไหมคะ ต่ำเดียว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก แล้วก็นำมาเขียนในใบงานได้เลยค่ะ ต่ำเดียวก่อนนะคะ ต่ำเดียว งูใหญ่ นอน อยู่ณ ริม วัด โมลี โลก ต่ำคู่คืออะไรคะ พ่ออะไรแล้วคะ พ่อค้าฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ นั่นเองค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างสักนิดนึงนะคะ มาดูต่ำเดี่ยวค่ะ คำว่างู งูต้องเป็นตัวอะไรคะ งองู แล้วก็ไปหางองู แล้วก็ระบายสีเขียวค่ะ งองู ต่อมาค่ะ คำว่าใหญ่ ใหญ่ยอหญิงใช่ไหมคะ ก็ระบายยอหญิงไปเลย นอน นอ หนู หานอหนูค่ะ นอหนู นอหนู แล้วก็ต้องมีนออะไรอีกคะ นอเนน ที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะ ต่อมาค่ะ ต่ำคู่ พ่อค่ะ พ่อ พอพานค่ะ พอพาน อันไหนเอ่ย พอพาน พ่อ พอใช่ไหมคะ พอก็จะมีพอพาน พอสำเภา ต่อมาค่ะ คำว่าค้า ค้าคอ ควาย คอ คน คอระฆัง ถ้านักเรียนจำไม่ได้นะคะ ให้ย้อนคลิปไปดูเลยค่ะว่าต่ำเดี่ยวมีตัวอักษรใดบ้าง ต่ำคู่มีตัวอักษรใดบ้าง หลังจากนั้นนักเรียนทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมเขียนอะไรคะนักเรียน อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ส่งครูนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วคุณครูจะมีเฉลยใบงานให้นักเรียนทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเปิดคลิปต่อ ฝึกความซื่อสัตย์ต่อตนเองนะคะ ทำเสร็จแล้วแล้วก็มาดูเฉลยใบงานกันค่ะ ถ้านักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วก็ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยใบงานแรกนะคะ ใบงานที่1ที่เขาบอกว่าเขียนพยัญชนะ อักษรกลางเป็นพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ เฉลยในลูกโป่งตามนี้เลยค่ะ นักเรียนอาจจะเขียนคำไม่เหมือนในนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเป็นผู้ตรวจให้เองค่ะ ต่อมาค่ะ เฉลยใบงานที่2เห็นไหมคะ ไข่รูปไข่ก็ต้องเป็นขอไข่ รูปขวดก็เขียนขอขวดได้เลยนะคะ เราจะเขียนขอไข่ ขอขวด ชอชิงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถอถุง ถอฐาน ผอพึ่ง อันนี้ขอขวดก็เขียนมาให้แล้วนะคะ นี่คือเฉลยใบงานที่2ต่อมาค่ะ ฝอฝาใช่ไหมคะ สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เฉลยใบงานที่3นั่นเองค่ะ สีฟ้าของเขาอาจจะให้เป็นอะไรคะ ต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่เห็นไหมคะ เขาจะแยกสีกัน เราไม่จำเป็นต้องสีเหมือนเขาก็ได้ค่ะ นี่นะคะ พ่อค้าฟันธงซื้อช้างห่อสีฟ้านะคะ อักษร ต่อมาค่ะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกสีเหลือง นี่คือเฉลยใบงานนะคะ สรุปบทเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว แบ่งออกได้ 3 หมู่คืออักษรสูง กลาง ต่ำ โดยอักษรต่ำจะมีต่ำอะไรคะ ต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่นั่นเองค่ะ อักษรสูงวิธีจำ ผีเห็นไหมคะ ผีเป็นเสียงสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด ต่อมาค่ะ อักษรกลาง ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ต่อมาค่ะ อักษรต่ำเดี่ยว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ต่ำคู่ค่ะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างข้อ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ